ก็ดีแล้ว ต่อไปนี้จุ๋มจะได้ไม่ต้องรอรับโทรศัพท์จากเขาอีก
แต่เรารักเขา เราว่าเรารอได้อะ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสาย รอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย รู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่มีดาว แต่แดดในตอนเช้านั้นดูสดใส